นี่ ต้นนี้ต้องบอกแปลกมากครับแปลกดีต้นนี้ เหมือนผีเสื้อนะต้องบอกว่าร้านนี้นะครับเป็นร้านที่มีกล้วย ด่างเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็มีแต่ต้นสวยๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของร้านกันนะครับไป แต่ก่อนพันห้าเลยเหรอ อ๋อทุกวันนี้เหลือแต่ก่อนต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับที่ช่วงฮิตฮิตพีคๆเลยครับ
หมื่นได้มั้งประมาณนั้น
หมื่นขึ้นใช่ไหมครับ มะม่วงด่างนี่ขายไงครับพี่
อันนี้อยู่พริกด่าง
เอาพริกก็ด่างด้วยเหรอครับ ครับสวัสดีครับทุกๆคนผม nicetomeetyouna วันนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดขายส่งต้นไม้ซอยวัดพระเงินนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าที่ตลาดขายส่งต้นไม้ซอยวัดพระเงินเนี่ย จะมีต้นไม้อะไรที่ยังฮิตติดกระแสอยู่นะครับ คนแถวนี้เขายังฮิตต้นไม้ตระกูลพวกไม้ด่างหรือเปล่านะครับ ต้นยาย่ากล้วยด่างนะครับ แล้วก็บอนสีบอนไซบอนด่างพวกนี้นะครับจะยังเป็นฮิตของคนแถวนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าราคาของพวกตระกูลไม้ด่างเนี่ยจะยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับ ป่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับป่ะไปดูกันเลยครับ อันนี้เป็นหน้าวัวใบควีน อันนี้ราคายัง แปดพัน อยู่นะต้นทรงทรงก็จะแปลกๆหน่อยใบแหลมๆ อ่าอันนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร่าไทคอนอันนี้ราคายัง สามพัน อยู่ อันนี้ White Princess อันนี้ White Princess ร้านนี้ก็ยังมีต้นยาย่าอยู่นะ แต่เป็นยาย่า หรือต้นมอนสเตอร่าที่แบบเป็นมอนสเตอร่าธรรมดานะไม่ใช่ต้นใบด่าง ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันก่อน อันนี้เพิ่งร้านแรกที่เข้ามานะครับเดี๋ยวไปดูร้านอื่นก่อน นะครับเจอละร้านนี้จะมีตระกูลไม้ด่างเยอะ จะเป็นกล้วยด่างนะครับตัวนี้เนาะ ตอนนี้ผมก็เข้ามาข้างในร้านเขานะ โอ้ผมนี้จะมีต้นกล้วยด่างเยอะ เนี่ยด่างแดงอินโด นี่กล้วยด่างเยอะมาก นะครับร้านนี้อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นด่างแดงอินโดนะ อันนี้เนาะ ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว ถ้าเจอเจ้าของร้านนะครับเดี๋ยวจะลองถามเจ้าของร้านดูว่า กล้วยด่างเนี่ยราคา ของกล้วยด่างทุกวันนี้ราคาเป็นไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งครับก็จะมีต้นกล้วยด่างค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ อันนี้ตระกูลไม้ด่างค่อนข้างที่จะเยอะ เนี่ยเนาะ ด่างเยอะมากนะครับแต่เจ้าของร้านน่าจะไม่อยู่ โทษทีนะครับพี่ผมถามได้ไหม ครับพี่ อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับพี่ อ๋อต้นก้านส้ม ราคาแพงไหมครับพี่ราคาเท่าไหร่ครับ อ๋อเจ็ดร้อย อ๋อราคาก็ไม่ค่อยแพง แต่ก่อนราคามันมันเท่านี้เหรอครับพี่รู้รู้ว่าแพงกว่านี้ครับพี่ แต่ก่อนพันห้าเลยเหรอ อ๋อทุกวันนี้เหลือแค่เจ็ดร้อย อ๋อ ครับต้องบอกว่าจากที่เดินสำรวจราคาต้นไม้นะครับที่ ตลาดต้นไม้ซอยวัดพระเงินเนี่ยครับราคาของต้นไม้นะครับบางอันก็ราคาก็จะลดลงแล้วนะครับ ของตัว ฟิโลก้านส้มเองเนี่ยราคาก็ลดลงนะครับจากที่ถาม พ่อค้านะครับคือเดิมทีเมื่อเมื่อก่อนหน้าโน้นนะครับราคาก็จะ พันห้านะครับพันห้าสองพันนะครับแต่ว่าตอนนี้ของ ฟิระฟิโลก้านส้มเนี่ยก็ราคาก็จะลดลงนะครับก็เหลือประมาณหลักร้อยนะครับเจ็ดร้อยแปดร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันนะครับมา พี่ครับตัวฟิโลก้านส้มตัวนี้ราคาเท่าไหร่อะครับพี่
กิโลนี้อยู่ห้าพันจ้ะ
ห้าพันเหรอครับ
จ้ะ
อ๋อแล้วตัวเศรษฐีวินสันด่างอะครับพี่
ต้นไหนจ้ะต้นใหญ่แปดพัน
อ๋อตัวนี้แปดพันเหรอครับ
ใช่ต้นนี้สามพัน
อ๋อต้นเล็กๆนี่สามพัน
ใช่แต่ถ้าเป็นเจ็ดชั้น
มันมาใหม่เหรอครับเหมือนไม่เคยได้ยินต้นเศรษฐีวินสันด่าง
มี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 มาตาแล้ว
อ๋อแต่ไม่ฮิตเหมือนของ
แต่ไม่แต่ก็คนก็ซื้อไปซื้ออยู่นะ
อ๋ออันนี้ราคาเขายังยังเหมือนเดิมอยู่ไหมครับพี่หรือว่า หรือว่าราคาลดลง
ก็ราคาก็ ลดลงหน่อย
ลดลงหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ พวกนี้จะเป็นไม้ใบพวกนี้จะลดลงหน่อย
แต่ก่อนต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับที่ช่วงฮิตฮิตพีคๆเลยครับ
หมื่นได้มั้งประมาณนั้นนะใช่
หมื่นขึ้นใช่ไหมครับ อ๋อแต่ว่าตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง
ใช่อันนี้ขนาดเก้าชั้นเก้าชั้นนี่สี่พันห้า
ห้าพัน ต้นนี้อะไรนะครับพี่โชคเก้าชั้นสิบตอนตอนนี้คือสี่พันห้า
ใช่โชว์เก้าชั้น ใช่ตอนนี้ที่ขายอยู่
อ๋อแล้วก่อนหน้าโน้นล่ะครับพี่
<laughs> นะนุ้นจำไม่ได้
เหรอครับแต่แพงกว่านี้ใช่ไหม
ไม่ค่อยได้ ใช่จ้ะ ตอนนี้ก็จะลดไม้ใบจะลดลงเยอะไม้บอนบอนก็จะลดเป็นบางตัว
อ๋อ อ๋อ
ใช่
ราคาจะลดลง
ใช่ราคามันจะลดแพงก็จะลดลง
อืม มันเป็นช่วงๆใช่ไหมครับพี่
ใช่เป็นช่วง
แสดงว่าอีกไม่แน่คือปลายปีนี้หรือกลางปีราคาอาจจะอาจจะสูงขึ้นก็ได้
ๆแล้วแต่อืมใช่แล้วแต่เพราะว่าที่นี่จะขายเฉพาะก็จะมีพวกไม้ไม้ด่างพวกไม้กินบะกินผลกินอะไรเนี่ย
อ๋อ
ไม้ดอก
ครับพี่
ใช่จะเป็นพวกจิกทะเล ทะเลใบก็จะสวยอ่ะ
อ๋อ ครับพี่อ๋อต้นต้นนั้นน่ะนะครับ
ใช่ ใช่จิกทะเลนั้นจะเก้าพัน
อ๋อต้นจิกทะเล
ใช่
อ๋อแปลกไม่เคยได้ยินชื่อ
ใช่จิกทะเลแล้วก็มะเดื่อมะเดื่อก็จะมีมะเดื่อมาเลยมะเดื่อ
อ๋อ
ใช่ อันนี้จะเป็นใบด่างอันนี้จะเป็นมะม่วง
มะม่วงก็ด่างแล้วเหรอครับพี่
มะม่วงตลับหน้าอันนี้จะเป็นมะม่วงโบราณมะม่วงด่าง
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็ขนุนด่าง
แล้ว มะม่วงด่างนี่ขายไงครับพี่
อันนี้อยู่สามพันห้า
อ๋อ
ใช่
อันนี้มะม่วงด่าง
ใช่แล้วก็ขนุนด่าง
อันนี้อันนี้ลูกลูกมันกินได้ใช่ไหมครับพี่
กินได้จ้ะปกติเลยไมไม้ผลกินได้หมดทุกอย่างเลย
อ๋อ
ลูกมันก็จะด่างตามใบทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อมะม่วงด่าง อ๋อ
ก็จะมีจำปีด่างจำปีด่าง
อันอันนี้เหรอครับ
อันนี้จะจำปี
อ๋ออันนี้จำปีด่างนี่ราคาเท่าไหร่ครับพี่
เดี๋ยวดูมันแตกใบมาใหม่ก็จะด่างอันนี้พันแปด
อ๋อ พันแปด
อ่าอันนี้จะเป็น
ถ้าตัวถ้าตัวไม่ด่างเท่าไหร่พี่มีไหมครับ
ไม่ด่างก็จะมีเนี่ยต้นใหญ่เจ็ดร้อยเนี่ยแถวเนี้ย
อ๋อ
ใช่จำปี
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นสลิดดอกสลิดด่าง
โอเค อืม
พริกด่าง
เอาพริกก็ด่างด้วยเหรอครับ
ด่างพริกใบด่าง อันนี้อยู่สามร้อย
อ๋อถ้าพริกไม่ด่างราคาเท่าไหร่อะครับพี่
พริกไม่ด่างนี่อยู่เจ็ดสิบบาท
อ๋อพริกด่างก็มี
แต่อันนี้จะเป็นอันนี้สามร้อยบาท
ครับ อ๋อ แต่ผม
อันนี้ก็จะเป็นพวงคามพวงคามด่าง
แต่เพิ่งเคยเห็นว่ามีพริกด่างนะ
มีมี
เหรออ๋อ
มีมานานแล้วพริกด่าง
เหรอครับ
ก็จะเป็นพวงคามพวงคามด่างก็จะสวยนะ
อ๋อ
นี่จะเป็นพวงคามด่าง ลายหัวอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้จะอยู่ที่
โอเค นะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันนะครับ ครับก่อนอื่นต้องบอกว่าเมื่อกี้เข้าไปดูอ่ะไปสอบถามราคาต้นไม้ร้านร้านหนึ่งนะครับต้องบอกว่าที่ร้านนั้นเนี่ย จะมีตระกูลไม้ด่างค่อนข้างที่เยอะมากนะครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นตัวพริกด่างพริกด่างนะครับตะลิงปิงด่าง มะม่วงด่างมีหมดนะครับร้านนั้นต้องบอกว่าร้านนั้นเนี่ยราคา ของต้นไม้เนี่ยก็จะลดลงนะครับเท่าที่เช็คที่สอบถามของเจ้าของร้านนะครับก็ ราคาก็ลดลงเยอะนะครับน่าจะเป็น ช่วงของมันนะครับก็ เข้าใจว่าอีกหน่อยราคาน่าจะพีคขึ้นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยราคาของเขาเนี่ยก็ลดลงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับบางรายการนะครับราคาก็ หลายหมื่นขึ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาของเขาเนี่ยก็อยู่ที่หลักพันนะครับ สี่ห้าพันนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันนะครับว่าที่ร้านอื่นเองเนี่ยราคาต้นไม้ของเขาเนี่ยจะจะยังไงนะครับไป ตามผมมานะครับไปไปดูกันเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้ร้านหนึ่งกันนะครับ ก็ ร้านนี้ก็จะมีต้นไม้สวยๆให้ดูให้เลือกเยอะนะครับ อันนี้ เรียกว่ายูคาตันปรินเซสนะครับ ยูคาตันปรินเซส เนี่ยเนาะ ต้นเขาก็สวยดีนะ ทรงแปลกดีนะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นตระกูลบอนนะครับ เนี่ยเนาะ ก็ ทรงก็สวยใหญ่แล้วก็สูงดีนะครับตัวนี้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าราคาของ บอนตัวนี้ราคาจะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามีแต่ทรงสูงๆเนาะ เนี่ยนะครับ ทรงสูงดีนะครับ ตรงนี้ ร้านนี้ก็ต้นยาย่าก็ยังมีอยู่นะครับ ครับก็ราคาของต้นฟิโลก้านส้มนะครับ ก่อนหน้านู้นก็ราคาก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะครับก็ ตอนนี้ราคาของเขาเนี่ยก็ลดลงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ตัวฟิโลก้านส้มเองเนี่ยตอนนี้ราคาก็อยู่ที่หลักหลักพันนะครับ สี่ห้าพันนะครับ อันนี้เป็นไซส์ที่แบบสวยๆหน่อยนะครับ ต้นไซส์ประมาณกลางๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันนะครับ นี่ ต้นนี้ต้องบอกแปลกมากครับ แปลกดีต้นนี้ เหมือนผีเสื้อนะ ต้นนี้บอกว่าต้องบอกว่าเหมือนผีเสื้อนะครับ ไม่แน่ใจว่าชื่อเขาจริงๆเนี่ย เขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับ แต่ทรงเขาเหมือนผีเสื้อมาก นะครับ ร้านนี้ก็มีตระกูลไม้ด่างค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน นะครับ อันนี้ราคาก็ประมาณพันห้า หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ก็สวยดีเนาะ เงินเลยมาด่างก็มีนะครับ ตัวเงินไหลมาด่างเองเนี่ยราคาก็ ประมาณห้าร้อยนะครับ ก็ทรงเขาก็สวยดี นะครับ ถ้าใครสนใจก็แวะมานะครับที่ตลาดขายส่งต้นไม้ซอยพระเงินนะครับ ก็มีต้นไม้ให้ดูให้เลือกเยอะ นะครับ สวยดีนะครับ ครับ โดยรวมเนี่ย ต้องบอกว่าราคาต้นไม้นะครับที่ ตลาดขายส่งต้นไม้ซอยวัดพระเงินเนี่ยครับ ก็ราคาต้นไม้เนี่ยจะลดลงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นฟิโลก้านส้มนะครับ ก็สวยดีนะ ราคาเขาก็อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ เข้าใจว่าร้านนี้น่าจะปิดนะครับ ไม่มีเจ้าของร้าน นะวันนี้น่าจะไม่ได้ขายเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้วยด่างเหมือนกัน นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันครับ ครับ นี่ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่เราจะเข้ามาดูนะครับ ก็มี ต้นไม้ให้ดูเยอะนะครับ ก็อันนี้ส่วนมากก็จะเป็นชวนชมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นชวนชมด่าง น่าจะใช่นะ เสน่ห์จันทร์โกเมนครับ เสน่ห์จันทร์โกเมนก็ถูกนะครับ ราคาแค่หกสิบบาท นะครับ อ๋อ อันนี้เขาเรียกเป็นกล้วยแคระนะครับ กล้วยแคระนี่ราคาก็ค่อนข้างที่จะถูกนะครับ กล้วยแคระราคาสองร้อยห้าสิบบาท นะครับ อันนี้เรียกว่ากล้วยแคระนะครับ กล้วยแคระสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ครับ ต้องบอกว่าสำหรับวันนี้นะครับ ที่เราเข้ามาเช็คมาสำรวจราคาขายต้นไม้ที่ตลาดขายต้นไม้ซอยวัดพระเงินนะครับ ก็ต้องบอกว่าราคาขายต้นไม้นะครับ ที่ตลาดขายส่งต้นไม้ซอยวัดพระเงินเนี่ยครับ ก็ราคาต้นไม้นะครับ ก็จะลดลงนะครับ ครึ่งต่อครึ่งนะครับ จากเดิมเนี่ยราคาของเขาเองเนี่ยราคาหลายหมื่นนะครับ ก็ปรากฏว่า ทุกวันนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่แค่ไม่กี่พันนะครับ สี่ห้าพันนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็สรุปโดยรวมนะครับ ต้องบอกว่าที่ตลาดขายส่งต้นไม้ซอยวัดพระเงินเนี่ยนะครับ ก็จะมีต้นไม้หลากหลายให้เลือกนะครับ ราคาตั้งแต่หลักสิบนะครับ จนกระทั่งหลักหมื่นนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับ ก็ลองแวะมานะครับ มาซื้อนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ